สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีค่ะ WatchWhy Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ไม่ใช่ติ่งวันนี้ มากับน้องๆ aespa
aespa
กับ comeback ล่าสุดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ Whiplash
Whiplash
Whiplash นะคะ
ก็แตกๆตั้งแต่ teaser image
ตั้ งแต่แบบภาพที่ปล่อยมาก็คือ AI สาว
จริง
สวยมาก
แล้วถ้าโพสก็คือจอสระเอิงมา
เออจอสระอึ้งจึ้งจึ้งมากนะคะกับ Whiplash นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ
จริงครับ
แต่ว่าก่อนที่จะไปอย่าลืมกดไลค์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ ฝาก membership ด้วยนะครับ ได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายเราอยู่ใน playlist exclusive for member จ้า
Playlist Exclusive for Member จ้า
แล้วเรายังมีปุ่ม super thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
ครับ
แบบทุกคน Whiplash
นี่เหมือนเกมเลยอ่ะ เออ
คาริน่า
เออ
โอ้จีเซล
โห
ผมชมพูสวยมากเลยอ่ะ
จือมาก
สวยจังเลย โอ้ย
โอ้น้องนาวผม
Beauty shot เขาสวยทุกคนเลยเนาะไอ้ close up แบบดูหน้าดิ
ว้ายลูกสาว
ว้าย
โหสวยจังเลยอ่ะ
โอ้
เออ ไป makeup สวยเนาะ
จริง
มันเงาไปหมดเลย เออ
สวยเกิน
มันดูเป็นโลกอนาคตหมดเลยนะมึงเนาะ
จริง
เออ
โอ้
เออ
ไว้ผมยาวมาก ผมยาวมากแม่ เออ
เลิศ
โอ้ยมึงเยี่ยวมากอ้าวเออ
โอ้ย <laughs> ดึงส้นแล้วล้มเหรอ เอ็นดู
เออยังล้มอยู่
Visual <laughs> เอ็นดู โอ้โห
โอ้
เฮ้ยท่าเต้นแบบ
เท่อะ
โอ้ แล้วชุดนี้ดีอ่ะ
ว้าว
สวยจังวะ ไป โอ้โห
เลิศนะ
หน้าเงามากอะพี่เตย
จริงฉ่ำวาวเวอร์
ทำไงวะ
ต้องไฮไลท์แหละพี่ดน
เพลงมันน่าเอาไปเปิดในนี่เนาะ
เพลงสับมากเลยอะ
America Next Top Model อะไรเงี้ย
จริงเพลงเปิดในรันเวย์เดินแฟชั่นโชว์อะไรอย่างเงี้ย
แล้วจังหวะได้มาก
เออ
โอ้โห
แล้วตัวแต่ละคนอะ
แม่ หุ่นอะไร
โอ๊
คนอะไร
อ่ะ
ย
อะสับมาก
เลิศเลิศ
รอด
จบไปแล้วค่ะ
โอ๊ย
Whiplash
เต้นแบบเฮ้ยแบบท่าน่ารักท่าดี
เออทำไม่ยากเท่าไหร่
ท่ามันแบบ เบาๆแต่มันแบบดูเซ็กซี่อ่ะเออมันแบบมีอะไรอ่ะ
ใช่ มีแต่ aespa เท่านั้นที่ทำได้อะไรแบบนี้อีกแล้ว
เธอ ว้าวซ่ามาก
สวยจังเลยอ่ะ
สวยเนาะสวยขึ้นแบบโอ้โห
สับ สับมาก
เอาจริงๆคือสวยอยู่แล้วนะทั้งสี่คน
เห็น
เนาะ
แต่แบบ
แล้วตั้งแต่แบบเนาะสวยแบบมันสวยได้อีกอ่ะ
สวยขึ้นเรื่อยๆ พอดูแล้วก็แบบโหเพลงนี้สวยอีกละโอ้เพลงนี้สวยอีกละแล้วก็สวยขึ้นเรื่อยๆจริง
โอ้โห แล้ว MV คือโทษนะมันไม่ใช่คนอะ แบบไม่มีอยู่จริงอะ
แบบ
จำ teaser image ที่มันปล่อยมาพร้อมกับ
จริง
AI ได้ปะ
ได้
สวยมาก
คือมันไม่เหมือนคนละแม่สวยไป
สวยเกินอ่ะ มึงเราดูตัวดิตัวเล็กตัวน้อยตัว
เฮ้ย
เหมือน character การ์ตูนอะ
จริง
หน้าแบบหน้าฉ่ำวาวผม
หุ่นแบบ
จริง
รอดทุกทรง
makeup ดีจริง
ดีมาก
makeup แบบสามารถแต่งในชีวิต
จริงได้แต่อาจจะเงาไม่เท่านี้อาจจะเป็นเหงื่อแทน
จริงได้อะ เออเราอาจจะไม่ได้แบบความฉ่ำวาว dewy ขนาด่นี้ไง
ใช
คือแบบแต่ว่านี่แต่งดีมาก
แต่ look ดีเนาะ look เป็นแบบ Destiny Child ฝรั่งแบบผิวแทนๆนิดนึง
จริง
เออ
อะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้
จริง แล้ว
สวยอะ
แล้วก็ไม่ได้แบบมีหลายลุคมากใน MV นี้แต่แบบสวย
อือหือ
ทุกคนเอาอยู่
อะ
จริง
อย่างลุคแบบชุดแบบลายทหารอะไร
มากเลย
ใช่เขาจะดูแทผิวเข้มๆนิดนึงเนาะ
เงี้ย เรารู้สึกว่าเราสามารถ
ดีอะ
แต่งตามได้ถ้าเราหาชุดได้
คอนหน้าน่าจะมีธีมทหารนะ
คือรู้สึกว่าเป็นชุดที่สามารถเอาไปใส่ในชีวิตจริงได้
เออมีเสื้อรอดอปะ
สวย
ไม่มีแล้วค่ะ
เอ้ย
หายไปแล้วไหม
ไม่ให้ยืมหรอกค่ะหายไปแล้วค่ะ
หายไปแล้วไหม
หายไปแล้ว
นี่จะยืมตลอด
เออ
อืมใส่กางเกงทหาร
แล้วเพลงดี เพลงแบบสนุกอ่ะมันแบบ
เนาะมันเหมือนแบบเพลงแฟชั่นโชว์เลยอะ
เออเลยฉันโชว์ตึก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 
จริงมันมีจังหวะแบบตืดตืดนิดนึงแบบว่าเดินสับสับอ่ะ <laughs> เดินสับสับเหมือนน้องใน
ใช
เธอมัน
่
MV อ่ะ
เรารู้สึกว่ามันมีกลิ่นอายของความเป็นยุค millennium อ
อืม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 
เนาะความเป็นแบบ
ยู่เบา อยู่เบาๆ
กลิ่นกลิ่นอะ
แล้วมันคือแบบด้วยจังหวะแบบ sound อิเล็กทรอนิกหรืออะไรอย่าง
อืม
หนักหนักอะ
เงี้ยมันมีความเป็นแบบดิสโก้ไว้ฟังไปแบบ
แต่ Whiplash
EDM อยู่นะ
นิดนึง
EDM แล้วก็แบบ
มันมีจังหวะ
ยุคแบบเพลง millennium ที่แบบว่า
ใช
ตืดตืด่ในหู
มี ใช้ sound อิเล็กทรอนิกในการที่จะประกอบเรื่องราวออกมาอะไรอย่างเงี้ยเธอ
ใช่ จริงดี
มันแบบเป็นแบบ แนวใหม่เป็นแบบเคป๊อปแนวใหม่อะ
เออเออ แต่เขากล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆดีเนาะ
อืม
แล้วน้องต้องยอมรับว่าทั้งสี่คนอะ inner ถึงมาก
ใช่ถ้าแบบมันไม่ถึงมันจะมันงงๆนะ
และ เนี่ยเราต้องยอมรับนะว่าแบบ aespa เป็นวงที่ member เขาเชื่อเขาอินแ
อืม
ในคอนเซ็ปต์ของเขา
ละเขาในคอนเซปต์ของเขาว่าเราออกไหม
มันเลยสนุกไง
มันเลยสนุกมากเลยเขาทำถึงมากตลอดเลย
เราเลยเชื่อว่าแบบแม่ง
อืม
มีอยู่จริง
ถึงอะมีอยู่จริง
จริงทุกคนดีมาก
นะคะทุกคน
ชอบมากชอบมาก
ชอบมาก
จริงชอบมากเลยชอบทุกอย่างใน MV นี้เลยอะ
เออ
เนาะแล้วเนี่ย
มันกวนๆดีอะสนุกดีกวน
มันกวนจริงๆและ MV ตลกด้วย
จังหวะจังหวะจีเซลดึงส้นรองเท้าคือขำว่ะ
เอ้ย แล้วคือแบบขอโทษนะแบบ
ก็
ล้มล้ม
กูก็นอนร้องต่อกูไม่ลุกขึ้นมาหรอกนะ
เออ เออ
ล้มไปดิถือแก้วน้ำไปดิ
กูก็นอนลองต่อ
เออแบบชอบอ่ะ
เออ
ตลกมาก
เออเอ็นดูเด็กๆน่ารัก
มีอะไรให้ตื่นเต้นตลอดเลยอะทุก comeback เลยอะ
จริงสวยวันสวยคืนเวอร์
อืม
ใช
เนาะ
่
ไม่รู้จะชมยังไงดี
เลิศอะ
เตรียมกวาดรางวัลปลายปีแล้วมั้งเนี่ย
สวย อืม
สุดๆไปเลยนะคะ
เนาะ ก็ตามเป็นกำลังใจให้แหละตลอดแหละเนาะทุกๆผลงานที่น้องออกมา
ใช่ ลูกรัก
ชอบ
สี่คนอีกหนึ่งวง
คือ เห็นแล้วก็แบบมันจึ้งเว้ยมันได้อีกว่ะอะไรอย่างเงี้ยทุกเรื่องทุกตลอด
เนาะ พอเห็นแล้วแบบมันได้อีกเอาได้อีกเว้ย
จริงคือไม่มีหยุดจริงๆอ่ะมีแต่
ใช
ก็
่
ความแปลกใหม่มาให้เราดูตลอด
คือ ตอนนี้คือเรารู้เลยว่าอนาคตข้างหน้าจะมาอะไรอะไรให้เราดูอีก
จะมีอะไรมาอีก
จริงลุ้นแค่ว่าแบบเออไปทำกันบ้านมาเอาให้มันสุดกว่าเดิมนะ
อืม
ค่ะ
ชอบมากชอบมากจริงๆทุกคน
ทำได้อยู่แล้ว เราเป็นเบอร์หนึ่ง
ใช่
เออ
เลิศ
ก็ไปติดตามกัน ต่อนะคะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆแล้วก็พวกเราด้วยนะคะทุกคน
พวกเราด้วยนะคะทุกคน
ปั่นวิวให้น้องด้วยนะทุกคน
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้พวกเราสามคนลาไปกันจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
เปลี่ยนท่าไหมเปลี่ยนท่าเออ
ย ข้างไหนอะ
ข้างขวาก็ได้